สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube มาตามคำสัญญาเนาะ คำเว้า คำเว้า คำสัญญา สิพาพี่น้อง ปั่นรถจักรยานไปทำงานนำ ขายรถ <coughs> กุญแจจักรยาน อันนี้ออกจากบ้านข่อยนี่ก็เป็นตึกบ้านข่อยเนาะ ก็ปั่นไปทางนี้ สิพาไป มาเด้อทำงานนำข่อย ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งนะคะ งานเขาเก้าโมงเก้าโมงเช้าแดดดีแต่ว่าหนาวนะ อากาศลบสามค่ะ น้ำแข็งเริ่มเริ่มละลายเบิดแล้ว เมื่อก่อนน้ำแข็งเต็มเลยเนาะข่อยก็ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะ จนน้ำแข็งละลายแล้วนี่ หวังว่าหิมะมันสิมาตกบ่ตกลงมาอีกนะ คิดว่ามันจะหมดก็บ่หมดจักเทื่อ ยังตกมาเสยแหม ปกติปี ปีที่แล้วนี่เดือนนี้บ่มีน้ำแข็งเลยเด้ มันเบิดไปแล้วเด้คุณน่ะ ทางทางเต็มไปด้วยน้ำแข็งนะคะ อันถนนนี่บ่มีน้ำแข็งเพราะว่าเขามีคนเกตเนาะทำความสะอาด ทางคนยาง ทางรถจักรยาน ทางรถ อันรถใหญ่ก็อยู่ทางด้านนอกทางพูนงามเนาะพี่น้องเบิ่งแดดส่องมาหน่อยๆ อันกระทบกับหิมะ มันสวยดีนะคะ เป็นตาถ่ายรูปเอาแท้อันนี้ <laughs> งามดี ปั่นรถจากบ้านไปฮอดที่ทำงานก็ประมาณสิบนาทีได้นะข่อยปั่นช้าบางทีก็สิบห้าพู้นแหล้ว ประมาณ ประมาณกิโลหนึ่งได้เอ้าจากบ้านข่อยไปที่ทำงานข่อย <sighs> หนาว อยากฮ้อนนำเขาก็บ่ฮ้อนจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ทางไทยฮ้อนโพดก็จ่ม ทางนี้ฮ้อนโพดก็เอ้ยหนาวโพดก็จ่มคือกันค่ะบ่มีหยังพอดีจ้ะพี่น้อง ทางใต้นั่นเขาอุ่นแล้วเด้ ทางใต้ของฟินแลนด์น่ะอุ่นแล้ว แต่ทางเหนือข่อยอันติเฮ้ยหนาวพิลึกพิโล ถ้าถนน ถนนมันดีบ่มื่นก็ปั่นรถม่วน ถ้าอากาศบ่หนาวนำ นี่แหละค่ะ ทางเหนือมันหนาวกว่าทางใต้ มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นวันหยัง วันศุกร์เนาะ มื้ออื่นทางเหนือนี่อุ่น อุ่นห้าองศานะคะ ข้อยมักมักภาพหม้องนี้แหม สวยดี มื้ออื่นทาง ทางบ้านข้อยนี่ อุ่นห้าองศา ทางใต้อั่น อุ่นสิบองศา เบิ่งว่ามันบ่คือกัน ได้ยินเสียงนกบ่ <laughs> เงียบ ข้อยเงียบฟังเสียงนก <laughs> ผู้ลางคนบอกได้ยินแต่เสียงลมก็สิว่า <laughs> เฮ้ย ลมพัดหู เออ ถ้าเกิดว่ามัน อากาศลบสามแบบนี้น่ะ ถ้าบ่มีลมนะพี่น้อง บ่หนาวจ้ะ อุ่น แต่ว่าพอมีลมเนาะ ลมมันพัดผ่านน้ำแข็งน่ะนะ พัดผ่านหิมะ พัดผ่านน้ำแข็งซี้ มันก็เลยเย็นน่ะค่ะ เลยหนาว เฮ้ย เงียบดีดี บ่ค่อยวุ่นวาย ถ้าไปอยู่ทางเฮลซิงกิน่ะ ทางเมืองหลวงนั่น เป็นเมืองกรุงเทพบ้านเรานั่นล่ะ เออ มีทั้งรถ มีทั้งคน แล้วก็คนหลายประเทศรวมกัน ทั้งฟินทั้งต่างชาติ นานาชาติเลยแหละ รวมอยู่หั้น ถ่ายให้เบิ่งความสวย <laughs> ยามหิมะมันตกมาเป็น เป็นปุยเม็ดใหญ่ๆอ่ะ โอ้ย งามโพดโพจ้ะ คนไทยบ่เข้าใจคำว่าโพดโพแปลว่าอิหยัง งามโพดโพความหมายก็คือว่า สวยมากมาย สวยเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ย อือ <laughs> มันถ่ายสดบ่ได้ อันมาไก่โล่งเพาะดอกไม้ระดับเลย อ้าว มื้อนี้บ่ทันเปิดประตู นี่แหละที่ทำงาน ที่ทำงานของข่อย โอ้ย ลมลม <laughs> เย็นหูจ่อยๆ อันนี้ก็บ้านเฒ่าแก่ข่อย ชวบ โอ้ย น้ำแข็ง น้ำแข็ง ผู้เพิ่นบอกว่า นี่บ้านเฒ่าแก่ ผู้เพิ่นบอกว่าเป็นหยังเขาคือบ่จ้างมะลิเฮ็ดงานจริงๆเลย เขาบ่จ้างดอกค่ะ เดี๋ยวกันเด้อ ย้านมื่น ถ้าเขาบ่ขาดคนงานอีหลี เขาบ่จ้างดอก เพราะว่าเขาได้เด็กนักเรียนฝึกงานคือจั่งพวกข่อยนี่ล่ะ มาฝึกงานให้เขาเฮ็ด เฮ็ดงานให้เขา อันทาง โอ้ ข่อยเหยียบน้ำแข็ง ทางรัฐบาลเป็นคนจ้าง เป็นคนจ่ายเงิน อื้อ เขาบ่ได้เสียเงินจ่ายข่อยจักบาทพี่น้อง อื้อ แล้วเขาสิมาจ้างข่อยเฮ็ดหยัง จะว่าบ่ล่ะ รัฐบาลเป็นคนจ่าย ถ้าเกิดว่าเขาจ้าง เขาจ้างให้ข่อยมาทำงานนำ รัฐบาลก็เซาจ่ายข่อย จั่งซี้นะ นั่น โอ้ย ผู้ใดล่ะเปิดประตู เอ้า พี่น้อง ผู้ใดล่ะเปิดประตู เอา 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 อิหยังล่ะ ข่อยมาว่าทันได้เข้าเลยผู้ใดล่ะเปิดหึ เปิด เปิดออกมาแล้วก็ปิดไปคือเก่าแหม ก็สิว่ายินดีต้อนรับก็สิว่าตั่ว นี่บ้านเฒ่าแก่ ถ่ายให้เบิ่งรอบๆ โอเค ไปทำงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงมีโชคมีชัย สวัสดีทุกคนค่ะ